มาครับผมกลับมากับการเปิดกาชาตู้แพ็คมาดาระอัปเกรดและกระเป๋าพันมาดาระครับ มาดูกันว่าเราจะเสียกี่เพชรรอบก่อนไอ้ตู้8ทีล่อผมก็ยับเยินเลยนะ แม่งแพงเกินไปอ่ะเฮ้ยนี่ฮะมี ถ้าเกิดคุณเติมช่วงนี้ได้เพชรเพิ่มเลยนะ ในกล่องอะไรเฮ้ย ต้องลองแล้วครับคุณผู้ชม นะ อย่ามัวรอช้าเราไปเปิดกันเลยดีกว่า โอ้ยซึ่งโทเค็นผมมี213ก็คือแลกได้ละเอ้ยไม่เกือบแลกได้ เราเปิดฟรีดีกว่า ไม่แหละมันคงไม่ออกหรอก คือผมเปิดรอจากตู้เพนนะ ก็เลยมีโทเค็นเหลืออยู่ เปิดฟรีไปทั้งหมดก็ไม่ออกยังไม่ถึง เฮ้ยเพื่อนทำไมนี่259ตอนนี้231ลองเปิดไปอีก เฮ้ยเสียงเกมดังไปครับทุกคน ผมลดเสียงลงมาละได้ยินเสียงผมไหม ตอนนี้247อีกรอบหน้าได้แล้วแหละเนี่ย นี่ผมได้แน่นอนละ263โอเคเราแลกเลยดีกว่า อุ้ยได้แล้วครับทุกคน สะสมรางวัลใหญ่อะไรอ่ะ ไอ้ยา สวยอยู่นะ รางวัลใหญ่ ของ7ใน Lucky Royale ในรอบเดือนนี้พระถูกใจคืออะไรไม่เข้าใจ ซึ่งเราต้องการอันนี้ด้วยฮะ39ไป ไม่ดูหรอก เพชร10เพชรไม่ออก ถ้าเกิดเรามันใช้โทเค็นเพนใช่ไหม เราเปิดตู้เพน แง่แหละมันคงไม่ออกหรอก ไปแลก โอเคผมใส่เลย เรามาชมกันดูดีกว่า ชุดเพน ชุดเพนบ้าชุดอะไร หมดเลย ตั้งชุด ไอ้ยาสวยอยู่นะว่าไม่ได้ โอเคผมสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้แล้วนะอย่าลืมไปเติมกันนะทุกคน 1,600 เพชร ใครจะไปเติมวะบ้าบอไปยอน เกมหมา